สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะเอ่อมาเปิดดู ก้อนเห็ดนะคะว่า มีเห็ดออกใหญ่หรือยังว่ามีเห็ดออกกี่ก้อนนะคะ เดี๋ยวมาลองเปิดดูนะคะโอ้ คือเมื่อวานนะคะฝนตกแล้วก็ อากาศมันชื้นเนาะไม่ได้รดน้ำค่ะทั้งวันเลย ก็ออกมารดไม่ได้เพราะว่าฝนตก แต่ว่าโรงเรามันก็อยู่ตรง ตรงเอ่อขอบนะคะของหลังคาอยู่แล้วมันก็ตกมาใส่ อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะคะ โอเคนะคะ แป๊บนึงนะ อึ๊บ เดี๋ยวแป๊บนะคะมันติดอยู่ นะคะข้างบนเรา ยังไม่ได้แกะออกนะคะโอ้ออกแล้วค่ะ ก้อนหนึ่งเฮ้ย ก้อนข้างล่างก็ออกค่ะนี่ นี่เลยมันออกมาแล้วมันเยอะมากนะคะ สวยอ่ะอยากเก็บแล้วอ่ะ ก็มันมีก้อนที่ยังไม่ออกนะคะ เรายังไม่เปิดนะคะนี่ อีกก้อนนะคะ อืมก้อนพวกนี้ยังไม่ออก นะคะเนี่ย ยังไม่ออกแต่ว่าเราเปิดก้อนแล้ว นะอู้ อู้นี่เยอะเลย นะคะโอ้โหจะได้เก็บนะคะ อืมอุ้ย มันออกกี่ดอกเนี่ย มันออกเป็นแบบพุ่มเลยอะ ป๊อด มันเยอะมาก นี่เลยค่ะ ข้างบน นี่ มันอาจจะมืดหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้เปิดซันไลต์ออก ออกดีอะค่ะ นี่ ลงมาอีกมีอีกจ้า มาดูนี่ค่ะนี่ก็จะได้กินแล้วอ่ะ นี่ เย็นนี้คงได้แกงอะค่ะ <laughs> นี่ค่ะโอ้ใกล้กันเลย นี่ก็ออกมาเยอะเลย เฮ้ยมันออกทีอะมันออกเยอะมากเลยอะค่ะ ออกแบบ เออ เป็นพุ่มใหญ่เลยอะ ค่ะ เนี่ย อันเนี้ย คนจะได้เก็บกินแล้วเพราะมันใหญ่แล้ว มันออกก่อนเพื่ออะไรคะ นี่ นี่นี่ อันนี้ก็ใหญ่ พอเก็บกินแล้ว นี่ อีโอ ต่อก้อนนี่มันคือแบบ คือแค่แค่สองสามก้อนนี่คือแบบกินได้หนึ่งครัวเรือนแล้วอะนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะเดี๋ยวประมาณสายๆหรืออาจจะตอนเย็นเลยเราก็จะมาเก็บนะคะเพราะว่า เท่านี้กำลังกินกำลังพอดี แล้วเราก็ เออเดี๋ยวดูก่อนว่า มีก้อนไหนที่มันจะออกไหม มีเรายังไม่เปิดดีกว่าเพราะว่าให้มันพูนๆมาใช้วิธีนั้นดีกว่า มันจะเร็วนะคะนี่ อันนี้คือก้อนมันจะออกเห็นไหม มันเหมือนมีมีอะไรพูนๆออกมาแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บเห็ดกันนะคะ เห็ดก้อนแรกนะคะของเรา ถ้าเราดึงอย่างเงี้ยมันจะออกไหม มันเก็บยากเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ นี่นะคะมันต้องเอาช้อนเข้าไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็งัดนะคะงัดปุ๊บเลย นี่คือมันทำยากไม่มีคนถ่ายวิดีโอให้นะคะเดี๋ยวเรามาเก็บกันนะคะ ได้มาแล้วงัดออกนะคะ เห็นไหม อันนี้คือแบบ ได้แล้วหนึ่งก้อน ข้างในมันเป็นยังไง ข้างในเราก็ต้องแต่งก้อนนะคะให้มัน เออเชื้อมันสะอาดก่อน นะคะแล้วก็งัด งัดออกมาก่อน ให้มันสะอาดนะคะ เดี๋ยวเก็บอีก ก้อนนี้นะคะ เดี๋ยวเราเก็บอีกก้อนนะคะ อันนี้คือก้อนที่สองนะคะเราจะเก็บแค่สองก้อนนะคะวันนี้ ไว้ทำอาหารเย็นค่ะ สองก้อนจ้าแค่นี้ก็ กินสองคนก็อิ่มค่ะ <laughs> จะไว้แกงก็ได้ไว้นึ่งก็ได้นะคะจิ้มน้ำพริก หรือว่าจะทอดใส่แป้งชุบแป้งทอดนะคะอร่อยค่ะ นะคะ จากที่ เอ่อเปิดจุก จุกตรงนี้ค่ะ เปิดแล้ว แล้วปรากฏว่า เราข้องใจว่าบางคนเขาเอาไอ้ตัวเหลืองๆเนี่ยค่ะออกด้วย แต่ เราไม่ได้เอาออก ก็เลยบางคนบอกว่าให้เก็บดอกแรกก่อนแล้วค่อยเอาออก แต่ไปถามเจ้าของฟาร์มแล้วนะคะเขาบอกว่าให้เอาออกค่ะเพราะว่ามันจะทำให้ดอกใหญ่ขึ้นนะคะ ดอกเห็ดใหญ่ขึ้นแล้วก็ ขายาวนะคะเดี๋ยว วันนี้เรามาลองเอาออกดูนะคะมันก็เอาออกง่ายนะคะ เขาก็แค่หุ้ม จริงๆมันต้องใช้สองมือเนาะ เอาออกเลย นี่ เอา เอาออกเลยนะคะ จะ ขอตัวเอาออกกันนะคะ แล้วมาดูว่ามันจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมไหมคะ เราพบหนึ่งก้อนเราก็แยกออกมาแล้วนะคะ คือ พบการเป็นราเขียวนะคะ ต้องแยกออกนะคะ ไม่งั้นมันจะลาม บอกว่ามันจะลามเร็วมาก ต้องแยกออก แล้วก็เอา ตัวนี้ออกไปเลย ไม่งั้นมันจะลามไปถึงข้างในก้อนนะคะ ตอนนี้ข้างในยังไม่มีนะคะ ข้างในก้อนยังไม่มี มีแต่ข้างนอก เราต้องรีบเอาออก ไม่งั้นมันจะลาม ก็จะรักษาไม่ได้ นะคะ ก็ ถ้าเกิดมันโอเคก็อาจจะเอาก้อนมาเพิ่มค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ